การปลูกต้นปาล์มประดับในบ้าน หากพูดถึงไม้ประดับคงไม่มีใครไม่รู้จักต้นปาล์ม ไม้ยืนต้น ทรงพุ่มสวย ให้ความเขียวขจี สำหรับคนรักธรรมชาติ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล สามารถหาได้ง่ายตามแหล่งเพาะพันธุ์ไม้ทั่วไป เราจะปลูกยังไงให้ดูสวยงามเปลี่ยนโฉมบ้านให้ดูธรรมชาติมาฟังกันค่ะ เลือกสายพันธุ์ให้ตรงตามความต้องการ และเหมาะกับขนาดพื้นที่บ้าน ซึ่งควรเดินทางไปเลือกพันธุ์ที่แหล่งจำหน่ายด้วยตนเอง เพราะจะช่วยให้ได้เห็นต้นจริงว่าเป็นยังไง และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจ ได้นำพันธุ์ที่ได้มาปลูกลงกระถาง หรือบนพื้นดิน หากปลูกบนดินควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย สาม เมตร เพื่อช่วยในการแผ่ขยายของรากและลำต้น การวางแนว ในกรณีปลูกลงดิน สามารถวางแนวได้เลยไม่มีแบบตายตัว โดยอาจจะปลูกแบบเรียงแถว หรือสลับฟันปลาก็ได้ เพิ่มความสวยงาม ควรปลูกในพื้นที่โล่งแจ้ง เพราะปาล์มต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโต ดินที่ปลูกควรมีค่า พี เอช ไม่ต่ำกว่า เจ็ด เพราะดินจะเป็นกรด หรือดินเปรี้ยว การรดน้ำและใส่ปุ๋ยให้ทำเดือนละ สาม ครั้ง หากฝนตกก็อาจจะลดจำนวนลง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ